โอ้ไม่เอา
<laughs>
ไม่เอา
หนึ่งหนึ่ง อะไร
ไม่เอาหนูเจ็บเลย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ไม่เอาหนูจะเล่นอย่างนี้อย่างเดียว
เออไปเถอะ
อ่ะ รีวิวหน่อยลูก รีวิวหน่อย
อย่าคอย
อ่ะหันไปทางมามัน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ช่องเคนจี Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ทะเลกันนะครับ
<laughs>
อันนี้แกก็อยากให้ผมนะครับมันดูสนุกมากเลยนะครับห่วงยางเนี่ย สนุกที่สุดเลยนะครับ
ทะเลที่ไหนครับ
ทะเล
PMY
ทะเล PMY นะครับคุณผู้ชมทุกท่าน
จังหวัดระยองครับ
จังหวัดระยองนะครับ
ฮึบ
ก็สนุกครับเลย โอ้มีคนเล่นน้ำกันอ่ะ
พี่ก็โตแล้วไม่ได้ลูกไม่ต้องไปตามเขาหรอก
หนูก็โตแล้ว
เดี๋ยวตำรวจมาเดี๋ยวตำรวจมา
หนูก็โตแล้วอ่ะ หนูป.1 6 ขวบหนู6 ขวบแล้วหนูป.1แล้ว
ทำอะไรได้มั่ง
อาบน้ำเองว่ายน้ำเองเก่ง
อืม
ด้วย
อืม ทำอะไรได้อีก
ขนาดสักลึกสระลึกที่มาใต้ยังว่ายน้ำได้เลย
กี่เมตร
500 เมตร
โอ้ย
50,000 เมตร
โม้จริงๆ ฮึบ
โอ้ย พอแล้วหนูกลัวตก
เฮ้ยชอบไปสิ ชอบแล้วสิ
สนุกอ่ะ
อุ้ย
เย้ สนุกอ่ะ สนุก สนุกสนุก
อืม
ตอนนี้ผมแบบ รู้สึกเหมือนผมเป็น รู้สึกผมอยู่ในอวกาศเลยครับคุณผู้ชม
อืม
ผมรู้สึกผมอยู่ในอวกาศย้ายไปให้หน่อย
อ้าว
ไปให้หน่อยอยากเอาอีก
พอแล้วนะยาย
ไหนบอกกลัวล่ะ
กลัวปะเนี่ย
ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวไม่กลัวแล้วอ๋อ
โอเค ว้าวว้าวชีโจ ชีแกติโก ชีโก ชีโก ชีโกโฮโฮ ชีโก
ชอบเลยเด็กสนุกเลยดิ
ชีโก ชีโก
ทำไมแก้มต้องแดงด้วยอะ
โก โกโกโก
แก้มแดง
ชีโก ชีชีโก
เนี่ยน้อง
ชีชีโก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 
มายืน น้องไอ้เดชหนูยืนวันนี้ได้นะยืนแล้วก็ จับไว้ไงแล้วก็แตะ
ไม่ก็พี่เจ็บแขนเจ็บมือไง
ไม่เอา ยังไม่กล้าเลย หนูยังไม่ค่อยกล้าเลย
เจ็บมือ
ต้องกล้าหน่อยลูกผู้ชาย
ยังไม่ค่อยกล้า
เออ
ยังไม่กล้าเลย
ลูกผู้ชายไม่ต้องกล้าแก
อ้าว ปิดวิดีโอยัง
โอเคครับตอนนี้ช่องเฮจิก็ต้องลาไปก่อนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง KenJi Channel ด้วยนะครับ
แหม
บ๊าย บาย